สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะรับชมทันข่าวกับดิฉันนิ้งพรศิริกุล พั่วทา ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเปิดให้อภิปรายนายอนุทินและนายชัยเกษมหลังทั้งสองคนได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี การประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 ครั้งที่ 20 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เป็นพิเศษ วาระเรื่องเร่งด่วนเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่มีนายชัยยาพรหมมารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 เป็นประธานในการประชุมโดยนายชัยชนกชิดชอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยได้ลุกขึ้นเสนอชื่อนายอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 และมีผู้รับรอง 137 คนต่อมานายสรวงศ์เทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วพรรคเพื่อไทยในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีและมีผู้รับรอง 121 คนจากนั้นประธานในที่ประชุมได้เปิดโอกาสให้สมาชิกได้อภิปรายว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรกับผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนโดยให้อภิปรายฝั่งที่สนับสนุนของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายอย่างละ1 ชั่วโมง นายสิทธิโชคถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับกุมเนื่องจากมีผู้เสียหายถูกหลอกลวงจากการซื้อขายสินค้าทางแพลตฟอร์มออนไลน์จากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหาเป็นผู้รับจ้างเปิดบัญชีม้าให้กับกลุ่มคนร้ายนำมาหลอกลวงสร้างความเสียหาย 1,200,000 บาทจากการตรวจสอบพบว่านายสิทธิโชคได้ก่อเหตุในท้องที่อื่นๆและมีหมายจับอีก2หมายจับในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงและร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้หรือยืมใช้เลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของตนที่อาจถูกนำไปใช้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา สมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติ 26 คน ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนำโดยเงือกจอยเจนจิลาศรีสะอาดกมลชนกขวัญเมืองเพียงขวัญปวโพตโกและฉลามหนุนต้นน้ำกันติมูลที่เคยคว้าเหรียญทองในซีเกมมาแล้วโดยโค้ชตึกธนาวิทย์โถสกุลผู้อำนวยการสำนักงานสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยเผยว่าว่ายน้ำในซีเกมครั้งนี้มีโอกาสได้ 2-3 เหรียญทองแต่สิงคโปร์ยังคงเป็นคู่แข่งที่อันตรายที่สุดสำหรับผลงานของทีมว่ายน้ำไทยในซีเกมครั้งที่แล้วคว้ามาได้ 4 เหรียญทอง 11 เหรียญเงินและ 7 เหรียญทองแดงจบอันดับ 3 ของอาเซียน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมสามารถรับชมทันข่าวได้อีกครั้งเวลา 15 นาฬิกาสวัสดีค่ะ